พระอาจารย์ตะวันมีคนไปถามท่าน อ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ว่าทำไมพระอาจารย์ บวชแค่เดือนเดียวก็บรรลุได้ แสดงว่าบุญวาสนาท่านมาเต็มใช่ไหม อาจารย์ตะวันท่านเคยบอกว่า ท่านเคยบวชตั้งแต่เป็นเณรอ้าว เป็นเณรอะไรท่านเพิ่งมาบวชได้เดือนเดียวเนี่ยไม่เคยบวชบวชแต่ชาติก่อน ใช่ป่ะ <laughs> บวชแต่ชาติก่อน แล้วเราไปท่านไปบวชกับใครบวชกับหลวงตามหาบัว ตั้งแต่ชาติก่อนว่ากัน เอ้า ฝึกตั้งแต่ได้เป็นเณรน่ะชาติก่อนได้สมาบัติแปดว่ากันเอ้าทำไมไม่บรรลุธรรม ได้ถึงขั้นนั้น ไม่มีใครสอนท่านว่า เอาหลวงตาไม่สอนหลวงตาก็ไม่ถึงเหมือนกันวะ <laughs> ชาติก่อน นะ จนมาชาตินี้อ่ะว่างั้นโอ้เห็นไหมไม่บังเอิญอันนี้ท่านเล่าให้อ่าเป็นความลับนะ เอาจริงกูบอกไว้ก่อน อ่าเป็นความลับ กูพูดอะที่กูพูดเนี่ยเป็นความลับ <laughs> อย่าไปบอกใครนะ อ่า ฮะ ท่านถึงมาบวชครั้งนี้ ครั้งที่เดียว เดือนเดียวก็ งานเลยนะ นี่นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นพวกเราก็เหมือนกันอาจจะเคยบวช ทีนี้มาในตัวหลวงตาเองหลวงตาเคยบวชไหม ใช่หลวงตาก็เคยบวชมาหลายภพหลายชาติ แต่หลวงตาไม่ได้สึกเพราะอะไรหรอก สึกเพราะสีกาเนี่ย จริง สร้างวัดมาปุ๊บหลวงตาก็สึกไปกับแม่ชีก็มี แม่ชีสวดชวนสึกอันนี้พูดถึงเรื่องชาติก่อนนะไม่ใช่ชาตินี้ <laughs> ชาตินี้ ไม่เป็นไปไม่ได้ impossible นะ <laughs>